ช็อกทั้งโลก เรือดำน้ำ S ยี่สิบหก ที ของไทย จากจีน ถูกเปิดเผยต่อสายตาชาวโลกเป็นครั้งแรก และสิ่งที่ทุกคนได้เห็นก็เรียกได้ว่าสั่นสะเทือนทั้งภูมิภาคไม่ใช่แค่เพราะนี่คือเรือดำน้ำลำแรกของราชนาวีไทย ในรอบหลายสิบปีแต่ยังเพราะเทคโนโลยีล้ำสมัยที่ติดตั้งอยู่บนมันที่แม้แต่ประเทศมหาอำนาจทางทหารเองก็ยังต้องจับตาอย่างใกล้ชิด เรือดำน้ำ S ยี่สิบหก ที คือเวอร์ชั่นส่งออกที่พัฒนามาจากเรือดำน้ำรุ่น Yuan Class ของกองทัพเรือจีนหนึ่งในแบบเรือดำน้ำดีเซลไฟฟ้าที่ทันสมัยที่สุด ในโลกจุดเด่นสำคัญคือระบบขับเคลื่อนแบบ AIP หรือ Air Independent Propulsion ที่ช่วยให้เรือดำน้ำสามารถปฏิบัติการใต้น้ำได้ยาวนานกว่าระบบดีเซลทั่วไปหลายเท่า โดยไม่ต้องลอยขึ้นมาสู่ผิวน้ำเพื่อเติมอากาศบ่อยๆ ระบบนี้ถือเป็นเทคโนโลยีที่ประเทศมหาอำนาจทางทะเลเท่านั้นที่ครอบครอง และการที่ไทยได้มาครอบครองทำให้ภูมิทัศน์ทางยุทธศาสตร์ ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เปลี่ยนแปลงไปทันที นอกจากระบบ AIP แล้ว S ยี่สิบหก ที ยังมีเทคโนโลยีพรางตัวใต้น้ำหรือ Stealth เทคโนโลยีที่ทำให้เรือสามารถเคลื่อนที่อย่างเงียบเชียบลดเสียงรบกวน จนแทบตรวจจับไม่ได้ด้วยโซน่าของฝ่ายตรงข้ามลักษณะการออกแบบตัวเรือ ยังช่วยลดการสะท้อนสัญญาณทำให้แม้แต่เรือรบหรือเครื่องบินลาดตระเวนสมัยใหม่ ก็ยังยากที่จะตรวจพบนี่คือสิ่งที่ทำให้ S ยี่สิบหก ทีกลายเป็นอาวุธที่สร้างความหวั่นเกรงได้แม้แต่ในทะเลอันกว้างใหญ่ พลังทำลายล้างของ S ยี่สิบหก ที ก็ไม่ธรรมดาเลยมันสามารถติดตั้งตอร์ปิโดขนาดหนักความแม่นยำสูง รวมทั้งขีปนาวุธที่สามารถโจมตีได้ทั้งเรือผิวน้ำและเป้าหมายบนฝั่งการผสมผสานระหว่างความเงียบพลังโจมตี และการซ่อนตัวทำให้เรือดำน้ำเพียงลำเดียว สามารถสร้างแรงกดดันทางยุทธศาสตร์มหาศาลต่อศัตรูแม้แต่ประเทศที่มีกองทัพเรือแข็งแกร่งก็ยังไม่อาจมองข้าม สำหรับประเทศไทยการมีเรือดำน้ำ S ยี่สิบหก ที ในครอบครองไม่เพียงแต่เป็นก้าวสำคัญของกองทัพเรือแต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของการยกระดับศักยภาพทางทหาร ให้ทัดเทียมกับนานาชาติหลังจากที่ไทยเคยมีเรือดำน้ำใช้ปฏิบัติการในช่วงหลายสิบปีก่อนแต่ต้องปลดประจำการไปในที่สุดการกลับมาของเรือดำน้ำจึงเป็นเหมือนการหวนคืนสู่เวทีทางทะเลอีกครั้ง สิ่งที่ทำให้หลายฝ่ายตกตะลึงก็คือประเทศไทยไม่ได้เป็นมหาอำนาจด้านการทหารเหมือนจีนสหรัฐ หรือรัสเซียแต่การที่กองทัพเรือไทยได้ครอบครองเทคโนโลยีชั้นสูงนี้ทำให้เกิดการถกเถียงมากมายในเวทีโลกทั้งในมิติทางยุทธศาสตร์เศรษฐกิจและการเมืองระหว่างประเทศหลายชาติในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ต้องเริ่มปรับสมการความมั่นคงใหม่เพราะสมดุลทางทะเลกำลังเปลี่ยนไป ในเชิงเทคนิค S ยี่สิบหก ที มีระวางขับน้ำกว่า สองพันหกร้อย ตัน สามารถปฏิบัติการใต้น้ำได้ยาวนานหลายสัปดาห์โดยไม่ต้องโผล่ขึ้นมาสู่ผิวน้ำความเร็วใต้น้ำสูงสุดสามารถแตะได้ถึงกว่า สิบเจ็ด นอต และมีระยะปฏิบัติการไกลหลายพันกิโลเมตรสิ่งเหล่านี้ทำให้มันไม่ใช่แค่เรือดำน้ำเพื่อการป้องกันประเทศแต่ยังสามารถใช้ในการลาดตระเวนเชิงยุทธศาสตร์ควบคุมเส้นทางเดินเรือหรือแม้แต่สร้างอำนาจต่อรองในสถานการณ์ระหว่างประเทศ หลายคนอาจสงสัยว่าทำไมจีนถึงยอมขายเทคโนโลยีที่ถือว่าล้ำสมัยขนาดนี้ให้กับไทย คำตอบอยู่ที่ความสัมพันธ์ทางการเมือง และเศรษฐกิจที่แน่นแฟ้นขึ้น เรื่อยๆระหว่างสองประเทศการถ่ายทอดเทคโนโลยีนี้ไม่เพียงแต่เสริมสร้างศักยภาพทางทหารให้กับไทย แต่ยังเป็นการยืนยันบทบาทของจีน ในฐานะผู้เล่นสำคัญที่พร้อมจะสนับสนุนพันธมิตรในภูมิภาค เมื่อภาพของเรือดำน้ำ S ยี่สิบหก ทีถูกเปิดเผยต่อสายตาชาวโลกครั้งแรกเสียงวิพากษ์วิจารณ์ก็ดังขึ้นทันทีบางฝ่ายชื่นชมว่านี่คือก้าวกระโดดที่ทำให้กองทัพไทยก้าวสู่มาตรฐานใหม่ ขณะที่บางฝ่ายกลับกังวลว่ามันอาจเป็นจุดเริ่มต้นของการแข่งขันสะสมอาวุธในภูมิภาคที่อาจนำไปสู่ความตึงเครียดทางการเมืองและการทหาร แต่สิ่งหนึ่งที่ปฏิเสธไม่ได้เลยก็คือความสามารถของ S ยี่สิบหก ที่ได้สร้างแรงสั่นสะเทือนไปทั่วโลกไม่ว่าจะด้วยรูปลักษณ์ที่สง่างามเทคโนโลยีที่เหนือชั้น หรือพลังทำลายล้างที่แฝงอยู่ใต้ท้องทะเลเรือดำน้ำลำนี้ไม่ใช่แค่อาวุธยุทธศาสตร์ของไทย แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของยุคใหม่ที่ประเทศในภูมิภาคต้องหันมามองและประเมินสถานการณ์ใหม่ทั้งหมด เมื่อทุกสายตาจับจ้องไปที่ท้องทะเลไทย คำถามสำคัญก็คือเราจะใช้ศักยภาพของ S ยี่สิบหก ทีอย่างไร จะเป็นเพียงเครื่องมือเพื่อการป้องกันประเทศ หรือจะกลายเป็นหมากสำคัญในกระดานเกมการเมืองระหว่างประเทศคำตอบนี้อาจจะยังไม่ชัดเจนในวันนี้แต่สิ่งที่แน่นอนคือการเปิดตัวครั้งนี้ได้ทำให้โลกทั้งโลกหันมาจับตามองประเทศไทยอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน